มามุกุมา นั่นไง เห็นไหมคะ เห็นไหมคะ มันก็จะมีคำถามแหละว่าต้องใส่ collar ทำไม เห็นไหมล่ะ บางทีก็แบบ อุ๊ย ตัวเล็กอย่างนี้จะกัดเหรอ นั่นไง แล้วก็มีคำถามแบบ โอ๊ย ตัวเล็กอย่างเงี้ยกัดฟันก็เล็ก มาค่ะ มาลองให้กัดเองค่ะ มาเลยค่ะ มุกุนี่มาทุกรอบก็เป็นแบบนี้ทุกรอบ เป็นอะไรก็ไม่รู้ เราก็ต้องเสี่ยงชีวิตเอา เห็นไหมคะ งาน groomer นี่คือความเสี่ยง 10 เต็ม 10อะ เสี่ยงคือเสี่ยงเนาะ เสี่ยงแปลว่าเสี่ยงเนาะ มุกุเนาะ แล้วถ้าแบบ เราทำหมาเขาเจ็บอะ สมมุติตัดเล็บเลือดออก ตัดขนโดนเนื้อจึ๊ก ปัตตาเลียนไถโดนเนื้อจึ๊ก อันดับแรกทัวร์มาก่อน ดราม่ามาก่อน เราก็ สิ่งที่เราทำได้ก็คือ พาไปรักษาค่ะ เดชะบุญที่ Take A Bath อะ อยู่ใกล้กับโรงหมอ เดินไปแป๊บหนึ่ง 2 นาทีถึง แล้วเราก็แบบรักษาได้ทันท่วงทีเนาะ ทำแผลเย็บอะไรก็ว่าไป แล้วเราก็รับผิดชอบโดยการ รับผิดชอบค่ารักษาพยาบาลทั้งหมด เมื่อกูจะกัดพี่ปูทำไมวะฮะ เราก็ นอกจากจะรับผิดชอบค่ารักษาพยาบาลทั้งหมดจนเสร็จแล้วอะนะคะ หมายความว่าถ้าต้องเย็บถ้าต้องอะไรก็ค่ายาค่าหมอจนตัดไหมเสร็จเรียบร้อยจนน้องหาย ค่ารักษาทั้งคอร์สเนี่ย เราแสดงความรับผิดชอบได้อย่างนั้น นอกจากขอโทษแล้วเราก็ต้องทำอย่างนั้น เพราะมันคือความรับผิดชอบใช่ไหมมุกุ แต่ มันมีคำถามของพวกเราคือ แล้วเมื่อเราถูกหมากัดอะ หมาพวกนี้แหละ เนี่ย ไอตัวเปียกๆเนี่ย บางทีก็เปียก บางทีก็ตัวใหญ่กัดน่ะ แล้วบางทีเราก็เลือดออก เราก็ต้องไปโรงหมอ เราต้องไปทำวัคซีนแรบีพิษสุนัขบ้า 3 เข็ม 5 เข็ม 6 เข็มอะไรก็ว่าไป ถ้ามีแผลก็ต้องเย็บก็ต้องรักษาอะไรก็ว่าไป แล้วส่วนนั้นใครรับผิดชอบวะ หืม เราต้องรับผิดชอบตัวเองใช่ไหม เพราะสิ่งที่เราได้จากคุณเจ้าของหมาคืออะไร อุ๊ย ขอโทษนะคะ เฮ้ย มันดูไม่ยุติธรรมเลยเนาะ มุกุเนาะ เนาะ พี่ปูไม่ได้หมายความว่ามุกุขัด ขัดกัดขัดว่ะ พี่ปูไม่ได้หมายความว่ามุกุกัดแขนพี่ปูขาดนะ แต่พี่ปูหมายถึงกรณีอื่นๆน่ะ ที่เราถูกกัดอ่ะ เราก็ต้องไปรักษาตัว แล้วใครจ่ายค่ารักษาเราอ่ะ ในเมื่อถ้าเราทำพวกเธอเจ็บอ่ะ เราต้องตัดขนให้พวกเธอฟรีด้วยนะ ค่าบริการครั้งนั้นเราก็เป็นอันเป็นโมฆะงี้ว่ะ แล้วเราก็ต้องจ่ายค่ารักษาพยาบาลพวกเธอด้วยอ่ะ แล้วตอนที่พวกเธอกัดเราอ่ะ ค่ารักษาพยาบาลเราล่ะ ค่ารักษาพยาบาลเราใครจ่าย ค่าตกใจแล้วก็ถ้าอาการหนักอ่ะ เราก็ทำงานไม่ได้หลายวันน่ะ ใครจ่าย หืม ใช่ไหมมุกุ พี่ปูพูดเนี่ยมันจริงใช่ปะ มันจริง 100% เลยใช่ปะ เพราะฉะนั้นโลกนี้มันไม่มีความยุติธรรมหรอกพี่ปู พี่ปูเลือกแล้วอาชีพนี้ใช่ปะ พี่ปูก็ต้องรับความเสี่ยงไปอย่างนี้ใช่ปะ ก็ได้ โอเค พี่ปูก็ยอมรับความเสี่ยง แต่ทำไมมุกุจะต้องกัด จะต้องตีกันทุกครั้งที่มาตัดเล็บมาอาบน้ำมาเช็ดหูเนี่ย ทำไมต้องเป็นแบบนั้น หืม พี่ปูก็ไม่ได้ฆ่าทิ้งนี่ ไม่ได้เอาอะไรนะ กรรไกรตัดเล็บโขกหัว ใช่ไหม ทุกอย่างเลย ทุกตอนเลยอ่ะ พี่ปูทำให้แบบดีที่สุดเลยอ่ะ เดี๋ยวรอดูแป๊บหนึ่ง รอดูแป๊บหนึ่ง รอดูตอนกรอเล็บเนี่ยแหละ ตอนตะไบเล็บนี่แหละ อันตรายพอๆกันกับการตัดเล็บเลย คอยดูเลย กัดได้กัดไปแล้วอย่างเงี้ย มันมีเพลงของปามี่ใช่ไหม ซังได้ซังไปแล้วเนี่ย อันนี้คือกัดได้กัดไปแล้ว เอาต่อหน้ากล้อง ทำไมทำแบบนี้ ทำเหมือนฉันใส่ร้ายเธอเลยนะ มูกุ ทำเหมือนเธอถูกใส่ร้าย ซึ่งก็ไม่ใช่ใช่ไหม งานเล็บเนี่ย ยากสุดแล้วสำหรับมุกุ ตัดเล็บเราไม่ได้ตัดอย่างเดียวใช่มุกุ เราตะไบให้เล็บมุกุก็ไม่คมไง พอไม่คมอ่ะ เวลาแม่อุ้มอ่ะ เล็บมุกุก็ไม่ไปข่วนแม่ แม่ก็ไม่เจ็บ พอแม่ไม่เจ็บแม่ก็รักมุกุมากขึ้นอ่ะ พี่ปูช่วยให้มุกุถูกแม่รักมากขึ้นอ่ะ นั่นไงนั่นไง นั่นไง ต้องอยู่กันอย่างนี้แหละค่ะ ต้องอยู่กันอย่างนี้แหละค่ะ เมื่อกี้ก็ยังดีๆอยู่นะ เมื่อกี้ก็ยังดีๆอยู่นะมุกุนะ ให้มันเสร็จๆไปจะได้ไปอาบน้ำอาบน้ำแล้วก็เสร็จปะล่ะ